วชนาพอเจ้าอลีบาคนนียนะโดยอ๋อตะกี้นะฮะอยู่กับแม่เจ้าบอโดยอ๋ออยู่เลยเป็นป้ากันบอโดยเราตีแม่เฮาเราตีแม่เจ้าโดยอ๋อเป็นยังเราตีเราเมาบอโดยอ๋อไปว่าน้องวัชนานี่กับน้องปูปานี่ โมเมนต์พอคนเดียวกันบ่อ <Do i. S 1> oh. ๋อเจ้าอีพอแปลว่าคนที่มาชลองแจานี้เนาะโดยอ๋อบ้านพผ่อยู่ใช้บ้านผ่นแท้ๆนะลักซี่ลักซี่เคยเห็นบ่เหินแล้วโดยอ๋อแต่เราก็เที่ยวมาแต่บ่เมียเราอยู่นี้โดยอ๋อ เจ้าชุมพว่าเจ้ามาอยู่นี่เรมาอยู่กับแม่์เนี่บป้อเราบเคยมาฮะเราบอกเคยมาจนเคยเราก็บอกเคยมาเราเล่นมาเจ้าญาติบอกเรามาอยู่กระแม่เจ้าโดยเจ้าชีหัวแจักบอกเรามาอยู่อมาอยู่เจ้าชีเห็นป้อใช่มาหูอ่ะฮั่นชุมพลว่าเราลอยมาเราหน้ากับแม่เจ้าเจ้าชีหัวแจักป้อใช่มาหู ขันแล้วชมูว่าเราเอาก็แม่เจ้าเจ้าก็ใช้เอาบอ่เอาหัวพอเจ้าของคือบ่อไห้เอาใช่ไหมป้าอืมแม่ป้าได้บ่อไห้เอาเนาะเลยใช้เสีเอาไปให้พีช่ชายเออขันเออยเจ้าเอาผัวมาในเจ้าชิวใช่ป่ะดูเพื่อนคือเกาเพื่นอนที่เกา Rồi ừ. à, là cho dù đấy là vợ rồi. nào áo cái áo nó. rồi. rồi giặt đây. rồi. cho vừa giặt đây bò. bò thôi. nhảy cái gì bò bò. áo. Bò. áo. rồi. Ừ. chìm là bò áo. <laughs> เดาบอกเราคบกันเท่าปีแลวครับบัวละวย่งบริคบจากปีการคบปีนี้โดยแฟลว่าผููบ่าวในแถวนี้บ่ผูบ่าวด้ยอ๋อฟูบ่าวเราแถวนี้ดยเรามาเจ้าเราไปแปลกป่ะไปเจ้จะโดยไปแปลกๆดยมาแม่จะไปให้เราบอ เงยบันได้ห้เลยอ่าในบได้ห้น้องวัฒนาปูป่าแต่เพื่อนอยู่พุ่นในลับปิดไว้บ่ะเลยอ๋อปิดไว้ค่ะบ่มีคนอยู่จต่บัดลาบนอนมานอนแลนอนอยู่ใสียใจตลอนอนเพื่อนยูย่เพือนอยู่พุ่นนะนลยแบบว่ากลางคืนตอนแรงใและเมออะเลยอ๋ยยอ

เราเจ้าเคยเห็นเรากินใบกระท่มบ่บ่เคยเคยเห็นอยู่เคยขมื่ได้ยจ้ะบ่จักโดยอน้องวัชนาใครชิได้พี่ไอ้แล้วเอาบุพพิยายนะบ่บ่เลยเราเอาเลยเจ้าชิบเอาเลยนะจ้ะเจ้าชิบเอินแล้วพี่ไอ้มาจ้ะเออในนั้นจ้ะจะหมดเวลาเอาเช่นเนาะ เราพาพาผัวเราให้ในี่เจ้าเชียรน,นี่นจ๊ะให้บกหหุกแ <laughs> ม่เฮาแล้วจะบึงว่าเราพาผัวให้แล้วเ,เจ้าบอกแม่เจ้าโดยแม่เจ้าเชียร์นี่ได้ได้แม่เจ้าเขาบอกบ,ไบ,บุได้แล้วได้บุได้กัได้แม่เฮาบุได้ก็ต้องได้เดิโดยอ,อย่าเจ้าเนี่ยอยู่บ้านไหนเ,นเจ้าหอบมาหาฮู้ฮะมาน้าขวาน นาควางเมืองยังเมืองเก่งชัยชางใบเลยทวานพลานนี่อ๋อพลานชายภูโดยอ๋ออยู่พลานชายไฟชิบาลับแล้วบามาเองบามาคู้ใดมากับน้องเขาน้องเจ้าใหญ่กว่าเจ้าบอลหรือน้อยกว่าเจ้าสำคัญสำคัญโดยเจ้าเคยไปเฮือนเราจะเถื่อเคยเชียร์เถื่อนละอืม เป็นล้ใหญ่มาอยู่คุณโดยเฮือนแม่เฮาอ,อย่าลังววลาแม่นบ่เฮือนแม่เจ้าแต่เราเป็นชาวมืแมนเฮือนน้องลาวกับจักบ่เราไม่ดไ,ได้มีเฮือนอยู่คุณนีหลังนึ้งหลังเสียวบ่เฮือนน้องลาวเราว่ะบ่จัก ฉันพ,พอถ่าเราตายกันเป็นแค่ร่องนอกแล้วอืมคุณจะมองแล้วเนาะโดยเจ้าหรืว่าอยู่แบบนี้โ<ด>ม่ผมณมองเป็นแง่มอยากกินบ่อยากแล้วก็ายาเนาะโดยแม่เจ้าว่ายัางไห้พังกับบ่อนไปแคือโด ย่งว่าเราพาเราพื้นพังพื้นให้เราเจ้าพังเพื่อเราเพื่อเราคืออะไรเราแล้วเรา,เราอย่างเราให้ไอ้พังไหมได้บ,บ่บ่บ่จือ้อจะเปิดเผยความจริงบ่ <c oughs> เราเรงโบราณเราไม่ได้บ่ไอ้ไอ้พังไหมเราบร่จือ้อนี่ต่แม่เขาจื้อเขาบ่จือ้อจะคืนีจะหูเหมือนเราก็นอนข้างเจ้านี้โดยแมน mẹ lòng luôn phải cho bọn hãy thôi chắc. chẳng ngờ việc này chưa có phong kìa và kiếm vào cái mày A mày chưa kiếm phải đi tụi em bơi kiếm ăn đi chưa ăn đi nhanh ăn tôi đi hoa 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 đi hoa hoa ông. hoa ơn hoa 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 แมนบอแมนครยูแมนเจ็บเอาขี่กับพวกคนนอนไปเจ็บเอาไปช่างมาของเขาจักบุคเจ็บขนาดทุกอย่างเลยยังไปเจ็บเอามาที่นอนก็เจ็บเอามานี่บอที่นอนเก่าบริเจ็บมาเนาะโดยมองวัดชนะเราบริชวนจะไปบ่ไปเอื้อจนะ โดยมัได้ชวนไปโดยเป็นเงี้เรายังมาชวนไปแม่เวให้ให้ลาบบอโดยลาบมาแล้วก็ไม่ให้แล้วบอใช่ไหมไม่ให้จันชวนไปแม่เวให้โอ้กัดชวนเจ้าไปนะแม่เจ้าให้โดยคันลาบมาเนี่แม่แม่เจ้าก็ไม่ให้โดยลาบมาอย่างนั้นบอกอะไรเลยบอใครใครจะลาบวันนี้ไม่ขี้เข่า กินข้าวชือนะแช่ไหมดยกินข้าวเลยห้ามือก่อน้อบ่งวันเลยดด้ยเราไม่ได้เราไป่ได้หุงกินเองว่าข้าวบุหร่ขู่เราบุหรี่ทำยาช่ำด้วยเราเป็นผูเนะโดยทำหันากับผู้ ทางน้องปูป่ากับผุหูตัวไอเคยเห็นผู้บ่าวลาวอยู่บ่แมนบ่ฮึบ่เงเบ่เงาเธอซับกันสิแม่เขื่อนนี่บ่ไม่เขื่อนนี่ถูกใช้บ่แมนเขื่อนนีงบ่แมนนะเขื่อนน้ำแต่บ่เห็นนนี่คือบ่แมน ว่าเห็นนะเดี๋ยวพี่โยน้องวัดชนาน้องวัดชนาเชนได้พี่ไอ้แล้วเอาวะหำพี่ไอ้บ่เป็นยังบ่มักจะมักหมักไปได้ใช่ไหมหมักคนนะบ่มักบ่มัด แม่เข้าหัเอิญแม่หมาเอิญโดยจะมนว่าขามาขอเลยเจ้าเจ้าช้เอาวะเอาละเห้าพ่นฮะไหญ่พูนไหญ่พนโดยแม่เจ้าชิว่าขอดองเพลงบ่โอ้มหาละหรือว่าราเอาขอดองเอาเอาโดยตะกี้เราเหตุงานหนึ่งใช่ตะกี้นะไผเอื่อยจังพักเก้า ได้บองไปตลาดลกูกแล้วเห็นเนี่ยขายเขื่องขายเรื่องอโดยอือ,อกี้เราขายเรื่องขายไองอเนาะโดยแต่ก็มือนี้เราบ่ได้เราคงเฮียนแน่เมื่อเข่ามื่อพได้เข่าโดยเราเคเฮียนเก่งอยูป่ปะโดยนะโดย เจ้ากับดราใครเก่งกว่ากันเกลียเฮาเกลยเก่งกว่าต้อยคอยคิดว่าเจ้าเก่งกว่าบ้างไหมบ่มายำไใดบ่ทันนึกเลยน้องวัชนาจักเตื่อยมาเที่ยวนี้ก็บ่ทันแล้วเมื่อก่อนเราเฮาคือเมื่ออ้ายมานี่ครับเราเมื่อกันเราเมื่อหึงหึงหึงบ่หักเมื่อกิน กับเมืองที่นี้โดยแปลว่าประมาณสิบนาทีนี่เลยเนาะโดยผ่านกันที่น้องไปทางน้องวัชน,นาแปลว่าไอ้ไร่ได้ขาบมาเนี่ยก็มีคนขับมาหาดีปะโบ่บมีเลยโดยกับทางเชื่นงกับนอนแบบนี้เนี่ยเมื่อตะลือตือต๊อๆชื่อได้เนาะโดย ทำมาแลรนอนเลยหูมืงไงทีว่าแล้วนอนหูยันว well, so. ่านอนกับพวมึง่ะเส้นขะารขายหมอมึงไงขาขาตงย่างขายไอ้อยจะไปเก็บมาได้บัตรจะไปด้วย จะเขาเสร็จไหมเชีบอเขามาทิมเขามาทิมอยู่ดอกจากมาเลยใชได้จากเขาห่อไหมเชีจะกคุณแ <c oughs> จ,จ๊คว่าเขาห่อไหมเชิงมาบออ่านี่บอห็นอยู่ในคีดินอยู่ใ,ในคีดินเลยเก็บมา,มาโดยแชมูเขาห่อไหจเชห่อไหจเชมากับเก็บเอาไปชื่อๆบอเขาห่อดอกย้อนบอกไม่ยินี่งนอะอกไปเก็บมาชื่อ mẹ cho cô à, ôm mà nằm cạnh rồi ôm mà nằm cạnh mà nằm cạnh này đấy nó rồi thành bộ ôm mà cầm vào đây mông cầm vào đây nó rồi tập pha nhàng cả ôm mà. Nó, cái bà nó ngày khuya vò lắc lải vò lồng chặt đỏ lắc lại lông phạt <laughs> <Để không? cười> à lắc u à nam là vòt bây giờ nam là cái bà non rồi Hàm Nam kinh khèo Việt Nam là nó nó Rồi Trần bò Hàm Nam hôm nay là non vào đấy. Rồi, non vào lắp Non vào lắp Rồi À, con đồn lúc nào nó bỏ tăng à, tương thường con đồn Nó thề là à, tương thường con đồn Rồi Hả? Thà đi Đây Rồi พาน้องวัชนานี่ไปเลวจะยยางมาได้เอาใหเลาจะมาชมเือบเห็นกับมี่เนีก็เื่อเราคมเื่อเราก็อยูฮันเื่อเราคมเงเื่อเรายูหันด้ยคือช่องคิดช่องใจแท้บาทโห้ล่ะถ้าไปบอพ่อก็คือเจ้าหนาเลยจ้วอเก่านี่ได้ไม่ได้อะพยาน phải có phải say mẹ giao cả dù và ni đấy nó cũng không nghe còn lao về nó rồi là bao phải giao cho hả là nghe không sao mà xê là không ai phang đôi khầm nè nghe mẹ nó nó là hoang giao hình này đấy bạn này จ้หัวควรแล้วโดยเราหองไปไดนดิถัมเลยว่าทำไปถามเราโดยงงปะงงอยูอ่เราเคยเป็นนักล้องพอโดยเราไม่โทรชัพก่อนนึ่งโดยเดีววด๋ว่าเราม่โท่าไรชัพทัเพละ่ะแล้วเท่กั Mẹ cho vô đi? Rồi. vô dao đi? rồi, non theo ní nè lên prai chè mong ngoài dạng. Mùng liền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 . Mùng không, Mùng liền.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  yên liền. Mùng liền. Mùng liền. สุดยอดเลยแหละน้องวัชน,นาเนะี่ยคือว่าเก่งเลยมากอะมาชื่อๆนี่เนาะโดยเบื่อเจ้าแม่แม่กับเบื่อในไฟเสียบฟัวก่อนกันบู <c oughs> เจ้าจะให้ไฟเอาก่อนยังบูเลยยังบอประทึกโดยอ๋อคิดว่าจะให้น้องวัชนาจะให้แม่หรือบู โอาเหยียดเนาะโดยแล้วจากนี้ก็ไปหาพื้นต่อบ่ะโดยแล้เดี๋ยวก็ไปหาพื้นหาอย่างต่อเนาะโดยต้องมองวัฒนาอะไรพีนน้อยขันโมหากระจักไฟชิหาห้เนาะโดยต้องหาต้องเห็ดเองโดยอต้องเห็ดต้องหาเองมองโัฒนาไม่ได้พี่น้องเลยอ่า Về phiên sẽ vào Long Phiên dù kìa nè ừ, Chào Long Phiên quá à Ào Phụ Phạ ơi Nông Nào chào Long Phiên Bồn Chào Long này đây Long Hải Phân này của Long Hải Phân này Không phải. Hả เงินให้น้องวัสนากัเด็กสิบพันไอ้กับผมนี่พอได้ซื้อขนมเอ้อละดใจนอ้กับผมนี่ลายไอ้มีลายไอ้ก็ใช้ลายพอได้หายเจซื้อหัดซื้อนี่กินดยเป็นเห็ดต่มลินได้หันเด้นสิเ้ยโอ้โเห็ดลีนน่องลีนนมได้วนไห้ก็แม่หรอกฝันมาได้บนไหววะ้วยฝนมาได้เเลยอืม ตอนนี้ชิไปแล้วบอมาแล้วมาแล้ยแล้วกูณป้าจอยู่นานไหมคอยชิวจักบ่เบเคยขับไปจากเธอเจ็ดกินยังวันนี้โอบุแล้วไเปไทอื่อยนาอไงเนาะเด็บนเบนทำเมือนกจะซื้อแดบาไทยจะซื้อเธอจุนเวลาอันหั Ờ, bà bảo à, rồi, rồi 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 nhàng bà bò nha chị nhàng bà hót phun đó mẹ ừ. mh đấy สบายดีนะล่ะเออสบายดี